มะเร็งปอดนะครับสาเหตุคือที่ทราบกันคือสุขภี2สองคือเราทํางานในมลภาวะเช่นทําในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีควันเยอะๆสามคือการที่เราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทาให้ปอดเนี่ยอักเสบนาน,านๆเช่นเป็นโรคถุงลมโป่งพองนานๆหรือว่าเป็นปอดเป็นพังผืดนานๆน,นะครับหรือปอดติดเชื้อนานๆเนี่ยครับก็ทําให้เพิ่มโมอกาสการเป็นมะเร็งไดออ้อันตรายน้อยกว่าครับ แตราย้กกว่าแต่บุหรีร่มือสองหรือว่า Second e hand smoker เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงเหมือนกันอันตรายแต่ไม่เท่ากันสูบเองครับคือด้วยไวรัสเนี่ยครับไม่ได้ทําให้เป็นมะเร็งปอดครับแต่ว่าถ้าเราติดเชื้อรุนแรงครับติดเชื้อไวรัสรุนแรงจนเป็นปอดอักเสบปอดบวมเยอะๆเนี่ยครับพอหลังจากที่เราหายเนี่ยปอดมันเป็นพังผืดนี่ครับถ้าเราคงไวน้นานๆมันไม่หายสนิทเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดได้ คนไข้มะเร็งป,ป,ปอดมักจะมีอาการไอครับไอเหนื่อยหายใจไม่อิม่มบางคนก็ไอเป็นเลือดครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนครับบางคนเนี่ยถ้า,าระยะลุกลามเนี่ยครับเช่น <oria> ลุกลามไปต่อนน้าเหลืองเนี่ยเราก็จะทำได้ก้อนที่คอครับหรือบางคนลุกลามไปตับเราก็จะมีอาการแน่นท้องร่วมด้วยร่วมกับมีอาการเบื่ออาหารน้าหนักลดกินไม่ได้โรคมะเร็งปอดนนครับเราแบ่งเป็น2ระยะเหมือนกันครับ1คือระยะเริ่มต้นกับระยะลุกลามครับถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยครับ เราก็ใช้วิธีการผ่าตัดผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกครับตามด้วยการให้เคมีบําบัดเพื่อป้องกันไม่ให้โรคกลับมาเป็นซ้าครับอีกกรณีหนึ่งคือระยะลุกลามครับระยะลุกลามเนี่ยเราก็ใช้ยาครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ในมะเร็งปอดไม่ต้องใช้เคมีบําบัดใช้ยามุ่งเป้าเนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นยาเม็ดเรากินเพื่อให้ก้อนขนาดเล็กลงมากที่สุดนะครับแต่มันไม่ได้หายขาดนะครับก้อนเล็กลงมากอาการไออาการเบือ่ออาหารน้าหนักลดก็จะดีขึ้นเราก็จะมีชีวิต ได้ตามปกติเหมือนเป็นเบาหวานนะครับที่ไม่แหยขาแต่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับมะเร็งปอดได้ 1. หคือไม่สูบุรีนะครับสคือหลีกเลี่ยงการอยู่ในมลภาะวะที่มีควันพิษเยอะๆเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆถนนหนทางที่มีฝุ่นเยอะๆ 3. คือก็ในคนที่มีความเสี่ยงครับคือทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูปอดครับว่ามีก้อน ที่แบบมีก้อนมะเร็งที่มีก้อนเนื้อที่สงสัยการเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ2คือเราอาจจะทำการเอ็กซเรย์ปอดธรรมดาปีละหนึ่งครั้งก็พอครับ